ผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคปลาบปลื้มส่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้อง รัฐมนตรีดีเผยร่างกฎหมายแบงค์เยียวยาเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ 100% เสร็จแล้ว ย้ำแบงค์ยังปล่อยให้โอนเงินไปบัญชีม้าต้องรับผิดชอบเอง เหยื่อดิไอคอนกรุ๊ปยังเข้าแจ้งความต่อเนื่อง ล่าสุดผู้เสียหายจากฮ่องกงลงทุนเปิดบิล 500,000 แต่ได้สินค้าไม่ครบ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าว่าที่นาวาเอกคมสันศรีหลงนายเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ขอพระราชทานกราบบังคมทูลบัดนี้เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์อยู่ในฐานะพร้อมแล้วขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตออกเรือพร้อมกับนำเรือเข้าเทียบท่าวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารพระพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ออกเรือพระที่นั่ง
สุภาลนหง ลง ลอย ลอง งามพูด พอง ลอง ลอย ลำ นาค คราช ผาดโพลนำผู้ ชง ลำเพนพล ทยาน นารายณ์ ทรงสุ บัน ชายเฉิด ชัน ชมเฉิด ชัน สิ่ง ลำงามตรา การ ปานฟ้า ส่ง มาลง ลอย